ยังถูกจับพิรุธกระเตงลูกสามออกบ้านจับตาชมพู่อารยา หอบลูกพึ่งพี่ชายคนสนิทดราม่าบ้านน้อยจบจริงหรือยังคาราคาซังไม่ว่าครอบครัวรังสีสินพิพัฒน์จะขยับทำอะไรก็มีแต่คนให้ความสนใจโดยเฉพาะลูกๆทั้งสายฟ้าพายุที่โตมาก็ยิ่งเป็นพี่ชายที่แสนอบอุ่นของน้องสาวส่วนน้องเกลช่วงนี้ก็ฮักมากมีแต่ช็อตน่ารักน่ารักเต็มไปหมดหน้าไทม์ไลน์อย่างคลิปล่าสุดเมื่อชมพู่น็อตพร้อมกับลูกๆไปออกรายการสัมภาษณ์และความมารยาทของน้องเกลที่ก้มไหว้ขอบคุณสุดตัวจนล้มหัวทิ่มลงไปกับพื้นงานนี้ลูกสาวตัวน้อยมีเสียน้ำตาแต่ตัดภาพไปที่แม่ชมพ่อน็อตที่ไม่ได้ตกใจอะไรไม่มีโอลูกสาวสักนิดเลี้ยงลูกสบายสบายมากชาวเน็ตเห็นแบบนี้แล้วนอกจากจะชมความน่ารักของน้องเกลกับความมารยาทงามแล้วก็มีแต่คนคอมเมนต์ชมพ่อน็อตแม่ชมกับการเลี้ยงลูกเช่นชอบมากตรงที่คุณพ่อคุณแม่เมื่อเห็นลูกล้มก็ไม่ได้กระโดดลงไปโอน้องจะไม่ตกใจและรับรู้ได้ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้กับชีวิตเอ็นดูสาวน้อยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกจิตวิทยาดีมากเลี้ยงลูกได้น่ารักจังเลยพ่อแม่ไม่มีตกใจไม่มีโอเลี้ยงลูกแบบนี้ชอบมากให้น้องได้เรียนรู้แม่เลี้ยงลูกแบบธรรมชาติมากเอ็นดูน้องเกลชอบวิธีการเลี้ยงลูกของบ้านนี้มากติดตามตลอดพี่แอฟดูตกใจมากกว่าคุณแม่อีกตอนน้องเกลหน้าลงพื้นฮ่าฮ่าโดนน้องเกลตกเป็นที่เรียบร้อยพ่อกับแม่ชิลมากน่ารักตุ๊กตาลมลุกไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บลูกน่ารักจังลูกหน้าขมำคุณพ่อคุณแม่ไม่โวยวายไม่โอทำให้เด็กเอาแต่ใจหัวเราะและชมว่าเก่งลูกก็ไม่ร้องงอแงสอนลูกได้ดีมากน้องเกลน่ารักมากแม่ชมเลี้ยงลูกดีมากๆลูกว่ายหน้าทิ่มพื้นก็ปล่อยให้ลูกพยายามลุกเองยืนด้วยตัวเองสนิทกันมากทั้งในจอนอกจอไปมาหาสู่กันตลอดสำหรับซุปตาสาวสวยชมพู่อารยากับครอบครัวของเคนธีรเดชและหน่อยบุษกรที่บ่อยครั้งมักจะพาลูกๆไปเล่นไปทำกิจกรรมสนุกๆกับลุงเคนและพี่คุณพี่จูนเป็นประจำอย่างล่าสุดชมพู่ก็ได้ลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุรวมถึงลูกสาวคนเล็กน้องเกลไปเที่ยวบ้านลุงเคนป้าหน่อยพร้อมเผยคลิปผ่านอินสตาแกรมให้แฟนคลับได้ชมกันกับโมเมนต์ลุงเคนพาหลานๆปั่นจักรยานเล่นกันสนุกสนานแม้แต่หน่อยบุษกรยังเข้ามาคอมเมนต์แซวคุณสามีว่าใครแฮปปี้สุดคำตอบคือลุงเรียกว่าเป็นที่จับตาทุกการเคลื่อนไหวจริงๆแม้จะไม่มีเงาพ่อน็อตมาร่วมสนุกด้วยเพราะติดงานธุรกิจหมื่นล้านแต่เชื่อความครอบครัวนี้ได้จับมือกันข้ามปัญหาไปได้แน่ค่ะ